ครับจากกรณีที่ตำรวจกองปราบปรามนะครับได้มีการจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับในข้อหาความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนและพรบคอมพิวเตอร์ในเรื่องการนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จทำให้ประชาชนเกิดความเสียหายนะครับซึ่งพฤติการของคนร้ายเนี่ยมีการ ลงขายรถยนต์มือสองผ่าน Facebook นะครับโดยอาจมีการ ใช้ภาพของรถยนต์ผู้อื่นนะครับแล้วก็มาอ้างว่าขายในราคาถูกแล้วก็มีเหยื่อเนี่ย ตัดสินใจซื้อนะครับโดยโอนเงินมัดจำหลังนั้นเนี่ย คนร้ายก็ทำการบล็อกติดต่อไม่ได้นะครับแล้วก็เชิดเงินหนีไปในที่สุดนะครับแล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับหรือบก.ปท.เนี่ยได้มีการจับกุมผู้ต้องหาที่ครอบครองรถนะครับโดยซื้อมาจาก เพจ Facebook ลักษณะ อ้างว่าเป็นรถหลุดจำนำนะครับหรือเป็นรถ ติดไฟแนนซ์นะครับแต่สามารถใช้งานได้ไม่ถูกตำรวจจับนะครับแต่ตอนหลังนี่ก็ถูกตำรวจบก.ปท.เนี่ยจับกุมนะครับ จะเห็นได้ว่าทั้ง2กรณีเนี่ยนะครับตอนนี้มีระบาดเยอะมากนะครับมีการหลอกลวงขายรถผ่านสื่อสังคมออนไลน์โดยเฉพาะ Facebook นะครับซึ่งเป็น ช่องทางที่คนร้ายเนี่ย ใช้หลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับจึงอยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องประชาชน หากสนใจที่จะซื้อรถผ่านสื่อสังคมออนไลน์อย่างแรกเลยนะครับอย่าใจร้อนรีบโอนเงินนะครับขอให้ตรวจสอบข้อมูลของผู้ขายก่อนนะครับว่าเป็นบัญชี คนขายจริงๆหรือไม่หรือเป็นบัญชีอวตารในลักษณะปลอมตัวเข้ามาหลอกลวงขายสินค้าขายรถยนต์นะครับทำอย่างไรก็คือ นำเอาชื่อเขา นะครับหมายเลขบัญชีหมายเลขโทรศัพท์หรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผู้ขายทุกอย่างเนี่ยไปค้นหาใน เว็บไซต์ Search Engine อย่างเช่น Google นะครับลองดูซิว่ามีข้อมูลการโกงในระบบคอมพิวเตอร์หรือไม่นะครับนอกจากนี้นะครับ อยากให้เห็นรถจริงๆแล้วค่อยมีการจ่ายเงินวางเงินมัดจำ นะครับอีกประเด็นหนึ่งเนี่ย รถหลุดจำนำรถหนีไฟแนนซ์ที่นำมาขายในราคาถูกมากๆนะครับต่ำกว่าราคาครึ่งหนึ่งของราคาตลาดอย่าไปยุ่งเด็ดขาดเพราะอะไร เพราะรถที่นำมาขายเนี่ย จะทราบได้อย่างไรนะครับว่ามันเป็นรถหลุดจำนำหรือรถหนีไฟแนนซ์อาจจะเป็นรถขโมยนะครับและจริงๆเนี่ย รถหลุดจำนำรถหนีไฟแนนซ์มันสุ่มเสี่ยงในการผิดกฎหมายทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับอาจจะเป็นรถสวมทะเบียนรถใช้แผ่นป้ายทะเบียนปลอมรถใช้แผ่นป้ายชำระภาษีประจำปีปลอมนะครับซึ่งมีอัตราโทษตามกฎหมายทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้หลีกเลี่ยงและไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวครับและถ้าเกิดมีการซื้อรถแล้วเนี่ย ก็ขอให้ ทำสัญญาซื้อขายให้ถูกต้องนะครับเพื่อที่จะได้มีปัญหาเกิดขึ้นอาจจะมีการฟ้องร้องได้ภายหลังนะครับแล้วก็ นัดกันไปโอนกรรมสิทธิ์กันที่สำนักงานขนส่งตามพื้นที่ที่รถเนี่ยจดทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นงานปลอดภัยครับขอบคุณครับ